สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่วงลึกลับลี้ลับกับตำนานนะครับกลับมาอีกครั้งกับช่วงนี้นะครับ แน่นอนว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้ถ้าเกิดใครเห็นภาพปกเนี่ยก็จะรู้แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องที่มันน่ากลัวเนาะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีนั่นเองวิญญาณดังนั้นใครที่ฟังอยู่ตอนกลางคืนหรือว่าฟังอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวนะครับก็ไปชวนเพื่อนมาฟังนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเพื่อน <laughs> อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ ฟังตอนกลางวันก็ดีนะครับเพราะว่าตอนพี่แอมทำสคริปต์นี่ก็รู้สึกว่ามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเรื่องนี้มันก็ถึงมันจะเกิดขึ้นในต่างประเทศแต่ว่าพอฟังเหตุการณ์แล้วเรามีภาพจำเกี่ยวกับหนังสยองขวัญใช่ไหมครับมันก็จะแบบเอามาผสมผสานกันจนกลายเป็นจินตนาการที่มันก็น่ากลัวนิดนึงสำหรับใครที่จิตแข็งไม่กลัวอยู่แล้วเรื่องวิญญาณหรือว่าแบบโหถึงกลัวก็ฟังได้สบายๆพี่แฮมแบบเล่ามาเลยก็เต็มที่เลยครับกับเรื่องนี้แต่ว่าก่อนที่จะไปเล่านะครับถึงจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงก็ต้องบอกว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองครับถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักเนาะเรื่องนี้ครับน้องๆฟังได้ทุกเพศทุกวัยครับแต่อย่างที่บอกเนาะเรื่องของความกลัวสิ่งลี้ลับเนี่ยมันไม่ขึ้นอยู่กับอายุใช่ไหมครับบางที เด็ก15ก็อาจจะไม่กลัวในขณะที่คนแก่แบบผม30กับ40อยู่แล้วก็ยังกลัวอยู่ดังนั้นเรื่องของความกลัวไม่เกี่ยวกับอายุนะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเรื่องลี้ลับในวันนี้ครับมันเกี่ยวกับโรงแรมแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆที่ชื่อว่าโรงแรมโกฟิลครับโรงแรมโกฟิลเนี่ยตั้งอยู่ในรัฐ Nevada โดยตัวโรงแรมเนี่ยถูกสร้างขึ้นในปี 1908 บนพื้นที่ของปล่องเหมืองทองเก่าซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ของโรงแรมแห่งนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่เดินทางมาทำธุรกิจครับแล้วก็มาเข้าพักอาศัยอย่างเงี้ยแหละเป็นประจำคือต้องบอกว่าในยุค 1908 ที่โรงแรมนี้ถูกสร้างขึ้นมาครับมันถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองมากๆของอเมริกาเลยนะมันมีคนที่หลั่งไหลเข้ามาครับเข้ามาหาพื้นที่ทำกินแบบโอ้โหจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะมองแบบอเมริกาเป็นเหมืองทองเลยเป็นแบบพื้นที่ทองคำเลยแล้วก็คนเนี่ยโอ้โหเข้ามาตามรัฐต่างๆครับไม่พ้นแม้แต่ Nevada เองเนี่ยคนก็หลั่งไหลเข้ามาเยอะมากแถมบริเวณที่ตั้งโรงแรมเนี่ยที่ผมบอกว่ามันตั้งอยู่บนพื้นที่ของปล่องเหมืองทองเก่าดังนั้นก็จะมีเรื่องของการแบบมาแสวงหาทองคำใช่ไหมครับมาเป็นแบบเหมือนเป็นแหล่งขุดแร่ทองด้วยประมาณนั้นดังนั้นครับมันก็เลยมีคนที่แบบแสวงหาโชคอะครับเดินทางเข้ามาเพราะว่าอยากรวยทางลัดก็มาขุดทองกันบริเวณนี้แล้วก็พอเหนื่อยล้าเนี่ยเขาก็เข้าไปพักที่โรงแรมโกฟิลกันนะครับ โดยต้องบอกว่านักเดินทางเนี่ยจำนวนมากๆเนี่ย เดินทางเข้ามาในเมืองแห่งนี้ธุรกิจต่างๆมันก็ผุดขึ้นมาเต็มเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าบาร์ร้านขายของอุปกรณ์ขุดทองอะไรโหแบบผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย ไปจนถึงธุรกิจสีเทาด้วยครับเพื่อนๆก็คือธุรกิจการขายบริการทางเพศนั่นเองดังนั้นลูกค้าในโรงแรมโกฟิลเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่นักธุรกิจครับไม่ได้มีแค่นักเดินทางเท่านั้นแต่ยังมีเหล่าสาวๆนะครับที่เดินทางจากเมืองอื่นเนี่ยเข้ามาขายบริการทางเพศให้กับผู้คนในเมืองนี้รวมไปถึงขายบริการให้กับแขกนะครับที่เข้าพักในโรงแรมแห่งนี้ด้วย โดยเรื่องราวเนี่ยมันมีอยู่ว่า หญิงสาวที่เข้ามาแบบขายบริการในโรงแรมแห่งเนี้ย แทบทุกคนครับจะถูกเจ้าของโรงแรมที่ชื่อว่าคุณจอร์จวินฟิลด์เนี่ยเรียกมาเขาเรียกว่าอะไรเรียกมาบริการตัวเองก่อนทุกๆครั้งโดยเขาเนี่ยก็จะแบบยื่นข้อเสนอให้กับหญิงสาวเหล่านั้นก็เช่นแบบอ่ะมาบริการเขาหน่อยเดี๋ยวเขาให้กินอาหารฟรีเดี๋ยวเขาลดค่าห้องพักให้อย่างเงี้ยครับก็คือแบบเหมือนยื่นข้อเสนอไปให้แน่นอนว่าหญิงสาวมากมายหลายคนครับที่ยอมที่จะมีอะไรกับนายจอร์จวินฟิลด์ด้วยเนาะเพื่อแลกกับสิ่งเหล่านั้น แต่ปรากฏว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งครับเพื่อนๆที่ชื่อว่าอลิซาเบธคือคุณอลิซาเบธคนนี้มีหน้าตาที่สะสวยแล้วก็แบบ ถูกใจคุณจอร์จวินฟิลด์ที่เป็นเจ้าของโรงแรมเป็นอย่างมากเลยแนะนำให้เธอครับถูกเรียกไปให้บริการเขาอยู่เป็นประจำเลยพอมันบ่อยเข้าบ่อยเข้าเรื่อยๆเนี่ยคุณอลิซาเบธก็คิดการไกลครับเริ่มอยากที่จะเปลี่ยนจากอาชีพที่ตัวเองทำอยู่แบบเฮ้ยไหนๆเจ้าของโรงแรมก็ถูกใจฉันขนาดนี้แล้วงั้นฉันขอผันตัวไปเป็นภรรยาเจ้าของโรงแรมเลยละกันนี่ก็คือสิ่งที่ คุณอลิซาเบธเนี่ยเขาคิดไว้ เขาก็เลยแบบตั้งใจครับจงใจปล่อยให้ตัวเองเนี่ยตั้งท้องกับนายจอร์จวินฟิลด์นั่นเองเพื่อที่จะได้ใช้เป็นเงื่อนไขในการมัดตัวเขาครับก็คือคุณอลิซาเบธเนี่ยคืออยากขยับฐานะตัวเองแหละให้มันมั่นคงขึ้นจากการเป็นภรรยาเจ้าของโรงแรมให้ได้แต่ว่าผู้ชายเจ้าเล่ห์แล้วก็มีประสบการณ์ในชีวิตอย่างจอร์จวินฟิลด์เพื่อนๆคิดว่าเขาจะยอมง่ายๆหรอครับแน่นอนครับเขาไม่ยอมรับนะครับว่าเขาเป็นคนที่ทำให้อลิซาเบธตั้งครรภ์แถมยังขับไล่เธอแบบ เป็นหมูเป็นหมาเลยนะพร้อมทั้งสั่งให้เธอเนี่ยไปทำแท้งครับไปเอาเด็กออกซะแต่อลิซาเบธเนี่ยก็ใช่ว่าจะเกรงกลัวครับคือใครเราจะยอมง่ายๆมาถึงขั้นนี้ก็แบบต้องสู้ยิบตาแล้วใช่ไหมครับอลิซาเบธก็เลยได้ขู่ครับขู่นายจอร์จวินฟิลด์ที่เป็นเจ้าของโรงแรมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเธอจะเอาเรื่องนี้ไปป่าวประกาศให้ทุกคนในเมืองเนี่ยรู้ให้หมดเลยนะเอาไปประจานเลยว่านายจอร์จวินฟิลด์เนี่ยเจ้าของโรงแรมผู้ยิ่งใหญ่อ่ะกลับทำผู้หญิงท้องนะแล้วก็ไม่ยอมรับอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นคำขู่ของฝ่ายหญิงไป ตอนนั้นครับนายจอร์จวินฟิลด์ก็กลับจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบเหมือนจำยอมซะเองเพราะว่าอะไรครับเพราะตัวเขาเนี่ยทำธุรกิจดังนั้นเขาก็ไม่อยากจะมีข่าวที่แบบเสียหายให้แบบ discredit ตัวเองหรือว่าทำให้เครดิตตัวเองแบบด่างพร้อยใช่ไหมครับแต่อีกนัยหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เขาได้ภรรยาเป็นหญิงสาวขายบริการเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบเขาไม่ต้องการครับเขารู้สึกว่ามันไม่สมเกียรติเขา ดังนั้นสิ่งที่นายจอร์จวินฟิลด์คิดก็คือเขาต้องกำจัดอลิซาเบธทิ้งซะครับ จอร์จวินฟิลด์ครับก็เลยได้ทำการเรียกอลิซาเบธมาที่ห้องพักเบอร์109นะครับของโรงแรมเพื่อขอพูดคุยหาข้อตกลงด้วยกัน แต่สุดท้ายครับเขากลับจับอลิซาเบธนะครับแขวนคอครับแบบแขวนคอไว้ก็คือห้องให้เสมือนแบบเหมือนอำพรางว่าเป็นการฆ่าตัวตายในห้องพักนั้นนะครับอลิซาเบธครับถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดแล้วก็มีการพบศพในเวลาต่อมาแต่ด้วยรูปการอะไรต่างๆเนี่ยประกอบกับตัวเธอเองก็เป็นหญิงสาวขายบริการไม่ได้มีญาติมิตรไม่ได้มี เพื่อนๆสนิทอะไรพวกนี้ทำให้คดีนี้ก็ถูกปิดไปแบบง่ายๆเลยครับกลายเป็นคดีฆ่าตัวตายธรรมดาเลยเรียกว่าตำรวจเนี่ยแทบจะไม่สืบสวนด้วยซ้ำเวลาผ่านไปไม่นานครับดูเหมือนจำนวนนักเดินทางรวมถึงธุรกิจอะไรต่างๆในเมืองนี้มันก็ดูซบเซาลงเรื่อยๆนั่นทำให้โรงแรมโกฟิลเองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจนถึงขั้นต้องปิดกิจการลงไปนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยอยู่ๆครับก็มีใครก็ไม่รู้ริเริ่มสงสัยเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของอลิซาเบธขึ้นมาครับนั่นทำให้ตำรวจเนี่ยก็เริ่มที่จะทำการสืบสวนคดีนี้แบบจริงๆจังๆและเมื่อสืบไปสืบมาได้หลักฐานอะไรต่างๆก็ปรากฏว่ามีข้อสรุปออกมาครับว่าอลิซาเบธเนี่ยไม่ได้ฆ่าตัวตายนะแต่เธอถูกฆาตกรรมจากใครบางคนแน่นอนว่าจากข้อมูลต่างๆครับมันโยงและชี้ไปถึงนายจอร์จวินฟิลด์แต่เพียงผู้เดียวเลยเรียกว่าเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งของคดีนี้แถมตอนนั้นนะครับโรงแรมโกฟิลของเขาเนี่ยก็เรียกว่าปิดตัวมาแล้วนะ1ปีเพราะว่าธุรกิจมันแย่ไปหมดใช่ไหมครับทำให้เขาเนี่ยต้องขายกิจการอะไรอีกหลายอย่างเลยครับเพื่อหาเงินเนี่ยมาสู้กับคดีนี้ให้ได้ตอนนี้นะครับยังไม่สามารถหาข้อมูลได้นะเพื่อนๆว่าสุดท้ายคดีของการฆาตกรรมอลิซาเบธเนี่ยจะจบลงยังไงนายจอร์จวินฟิลด์ติดคุกหรือเปล่าก็คือเรื่องราวมันก็ถูกดำเนินกันไปแล้วก็เวลามันก็ผ่านมานานมากแล้วแต่กลับมาที่ตัวโรงแรมโกฟิลก็คือได้เจ้าของคนใหม่แล้วเพราะว่านายจอร์จวินฟิลด์เขาขายกิจการไปเจ้าของใหม่ครับก็เลยทำการบูรณะแล้วก็เปิดบริการใหม่อีกครั้ง และแล้วครับเพื่อนๆเหตุการณ์ประหลาดที่หาคำอธิบายยากเนี่ยมันก็เริ่มเกิดขึ้นครับเริ่มจากมีลูกค้าหลายคนเลยครับได้เข้ามาร้องเรียนกับโรงแรมบอกว่าตอนที่เขานอนพักอยู่เนี่ยปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงแบบโครมครามโครมครามเหมือนแบบใครทำอะไรแบบ หกล้มทำอะไรแบบระเนระนาดหกลงบนพื้นกระทบพื้นเนี่ยเสียงดังตลอดทั้งคืนเลย ไม่พอนะยังมีเสียงเด็กแบบร้องไห้กระจองงองแงเสียงดังมากจนแขกที่พักเนี่ยครับเขานอนไม่ได้เลยบางคนไม่ไหวก็ต้องแบบขอย้ายห้องขอย้ายชั้นหนีแต่เมื่อพนักงานโรงแรมได้รับเรื่องจากผู้เข้าพัก พวกเขาก็ต้องตกใจเป็นไก่ตาแตกครับเพราะว่าทุกคนบอกว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันได้ยินมาจากห้อง109นะครับแต่ว่าห้อง109นั้นน่ะ มันไม่มีใครพักอยู่เลยครับเพื่อนๆแล้วเสียงมันจะมาจากไหนใช่ไหมครับห้อง109ยังจำได้ใช่ไหมครับมันคือห้องที่นายจอร์จวินฟิลด์ทำการฆาตกรรมอลิซาเบธนั่นเอง ยังไม่พอครับต่อมาได้มีลูกค้าที่เข้าไปพักในห้อง 109 แบบตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆปรากฏว่าขณะที่กำลังนอนอยู่ในช่วงกลางคืนเนี่ยปรากฏว่าอยู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องเลยครับเสียงดังแสบแก้วหูจากผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขามองไม่เห็นนะครับแต่ว่าในห้องนี่มันเสียงดังมากไม่นานก็มีเสียงเหมือนคนเนี่ยดิ้นโครมครามเหมือนกำลังแบบทุรนทุรายครับอยู่ภายในห้องแต่เขาก็หาไม่เจอครับว่ามันเสียงอะไร ไม่เพียงแค่นั้นครับเมื่อเสียงกรีดร้องเนี่ยแล้วก็เสียงโครมครามที่ว่ามามันเบาลงเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยเสียงหัวเราะของเด็กทารกครับหัวเราะคิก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 เบาๆที่หนักที่สุดนะครับที่ผู้เข้าพักเคยเจอก็คือ ตรงนี้น่ากลัวหน่อยนะครับและใครที่ฟังอยู่คนเดียวหรือว่าในห้องมีตู้เสื้อผ้าใกล้ๆเนี่ยพอสก่อนก็ได้นะครับถ้าจิตไม่แข็งให้เวลาพอสไม่พอสก็งั้นเล่าต่อนะครับคือมีผู้พักคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เขานอนอยู่ครับจู่ๆเนี่ยมันได้ยินเสียงกุกกักกุกกักดังแถวๆตู้เสื้อผ้าแล้วมันก็ดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่นานเนี่ยตู้เสื้อผ้าก็เปิดออกขึ้นมาเองครับแล้วในนั้นเนี่ยมีร่างของเด็กทารกนั่งอยู่ครับ ไม่นานหลังจากนั้นเด็กทารกน้อยก็จะค่อยๆหันคอมามองหน้าเรานะครับและไม่ทันที่จะตั้งตัวทารกก็จะคลานครับจากตู้เสื้อผ้าจากคลานช้าๆแล้วก็คลานกันแบบรวดเร็วครับ ตรงดิ่งมายังผู้ที่พักที่นอนอยู่ที่เตียงครับเรียกว่าใบหน้าของเด็กทารกเนี่ยแทบจะติดกับใบหน้าของแขกที่เข้าพักกันเลยทีเดียว คิดแล้วสยองครับนี่เล่าไปขนลุกไปเพราะว่าไปเอาภาพจากในหนังมาผสมด้วยคือหลังจากที่มีคนเจอแบบนี้เยอะเข้าครับทางโรงแรมก็เลยตัดสินใจที่จะปิดตายนะครับห้อง109ไปเพื่อทำเป็นห้องเก็บของแทน ดูเหมือนความสยองครับก็ยังไม่จบลงเนาะหลังจากที่ปิดตายห้องนี้ไปมีข้อมูลพบว่ามีผู้พักหลายต่อหลายรายนะครับที่เข้าพักที่โรงแรมโกฟิลแห่งนี้แหละได้ทำการแขวนคอตายครับเป็นการฆ่าตัวตายอย่างไร้สาเหตุคืออยู่ๆมาเข้าพักแล้วก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายเลยนะครับเรื่องราวเหล่านี้ครับทำให้ผู้คนเนี่ยกล่าวขวัญให้โรงแรมโกฟิลแห่งนี้คือโรงแรมผีสิงที่น่ากลัวที่สุดใน Nevada เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอันจบเรื่องราวลึกลับลี้ลับของเรื่องนี้ไปครับคือจริงๆต้องบอกเพื่อนๆว่าข้อมูลแล้วก็เหตุการณ์มันยังมีมากกว่านี้แต่ขอหยุดตรงนี้ดีกว่าครับเพราะว่ากลัวว่าคนเล่าจะเล่าไม่ไหวนะครับกลัว ส่วนเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อได้นะครับแม้ว่าโรงแรมโกฟิลนะครับเพื่อนๆมันจะไม่ใช่โรงแรมผีสิงที่มีชื่อเสียงแต่เท่าที่เล่ามามันก็น่ากลัวไม่น้อยใช่ไหมครับแต่สำหรับโรงแรมผีสิงที่ขึ้นชื่อแล้วก็มีชื่อเสียงเนี่ยวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆครับจากเว็บไซต์ Travel M Thai นะครับเลือกมา3อันดับโรงแรมผีสิงที่ดังที่สุดในโลกแล้วกันเผื่อเพื่อนๆที่เป็นคอแบบโรงแรมผีอะไรอย่างเงี้ย สนใจก็อาจจะ รอโควิดหายใช่ไหมครับแล้วก็เดินทางไปพักที่โรงแรมเหล่านี้ก็เป็นได้นะครับก็สำหรับคนที่ชอบท้าพิสูจน์มาเริ่มที่อันดับ1กันเลยดีกว่าก็คือโรงแรมแลงแฮมครับตั้งอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนี่แหละคือโรงแรมนี้ต้องบอกว่าเป็นโรงแรม high-end ครับ5ดาวที่ใช้ต้อนรับแขกที่มีชื่อเสียงก้องโลกมากมายเลยครับแถมโรงแรมแห่งนี้นะครับเพื่อนๆยังเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณลี้ลับมากมายด้วยครับมีหลายๆคนครับที่เขาพักแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเขาเคยเห็นวิญญาณแบบสวมชุดโบราณสมัยวิกตอเรียนะเดินไปเดินมาบางทีก็จะเห็นแบบเป็นวิญญาณใส่เครื่องแบบทหารเยอรมันครับหรือว่าเป็นผีของหมอนะครับที่สังหารภรรยาตัวเองก่อนที่จะฆ่าตัวตายตามในโรงแรมแห่งนี้ด้วยหรือแม้กระทั่งมีคนบอกว่าเห็นผีพวกผีเชื้อพระวงศ์นะครับผี จักรพรรดินโปเลียนที่3ก็มีนะก็เรียกว่ามันหลอกหลอนอยู่ตลอดเลยนะครับส่วนห้องที่น่ากลัวที่สุดครับเพื่อนๆของโรงแรมนี้เผื่อใครอยากไปพักก็คือห้อง333นะครับมีคำบอกเล่าจากนักข่าวสำนักข่าว BBC นะครับซึ่งเป็นสำนักข่าวที่มีแบบมีเครดิตเนาะแบบน่าเชื่อถือเนี่ยเขาบอกว่านักข่าวคนนี้เคยเป็นท้าพิสูจน์ครับแล้วก็ผงะเพราะว่าผีนี่มายืนจ้องหน้าเลยครับอยู่ในห้องนั้น ก็น่ากลัวครับจะไปพิสูจน์ทำไมเนาะงั้นเราไปโรงแรมที่2กันเลยดีกว่าก็คือโรงแรมรัสเซลครับแห่งเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนั่นเองเป็นโรงแรมผีสิงแห่งประวัติศาสตร์ที่กล่าวขวัญกันถึงผีกะลาสีเรือครับสมัยยุคอาณานิคมคือแขกที่ไปเข้าพักเนี่ยห้องที่แบบเขาบอกว่าดุที่สุดหลอนที่สุดก็คือห้องหมายเลข8ครับมีแขกที่ไปเล่าประสบการณ์สุดหลอนเขาบอกว่าเนี่ยเขาเคยเจอผีแบบเป็นรูปร่างแบบกะลาสีเรือครับกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ตอนที่พวกเขานอนจนแบบโหเขานอนไม่ได้แล้วก็มันปั่นประสาทมากแถมบางทียังเห็นวิญญาณผีกะลาสีเรือเนี่ยเดินไปเดินมาตามระเบียงด้วยนะครับก่อนที่จะหายตัวไปเนาะก็อันนี้ก็เผื่อใครที่ เปลี่ยนบรรยากาศเป็นผีกะลาสีบ้างนะครับและอันดับ3ครับก็คือโรงแรมที่ชื่อว่าเดลโคโลราโดครับอยู่ที่ แถวแถวชายฝั่งแปซิฟิกครับแห่งซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาเนาะก็เป็นโรงแรมที่ใหญ่มากๆครับมีพื้นที่ถึง28 เอเคอร์เลยแล้วก็ตกแต่งแบบหรูหรามากๆแต่ที่นี่มันเป็นสถานที่ในการก่อคดีสะเทือนขวัญมาแบบที่มันลึกลับแล้วก็ยาวนานมากคือนับตั้งแต่ปี 1892 เลยนะครับได้มีการพบศพของพนักงานสาวชาวอเมริกันคนหนึ่งที่ชื่อว่าเคที่มอร์แกนครับเธอคนนี้ได้เสียชีวิตคาบันไดด้วยสภาพที่แบบเหมือนมีลูกกระสุนครับฝังอยู่ที่ศีรษะแต่ว่าทางตำรวจเนี่ยก็สรุปไม่ได้นะว่าคดีนี้เป็นการฆาตกรรมหรือว่าเป็นการฆ่าตัวตาย หลังจากนั้นครับก็มีหลายเสียงจากแขกครับที่เล่าว่าพวกเขาเนี่ยเห็นวิญญาณของผู้หญิงคนนี้แหละแต่ว่าเป็นแต่งตัวแบบสมัยวิกตอเรียสีขาวล่ะแล้วก็เดินตามห้องพักเดินตามทางเดินต่างๆหรือแม้แต่ชายหาดนะครับเพราะว่าบริเวณนั้นก็อยู่บนชายหาดใช่ไหมครับก็จะเห็นวิญญาณนี้อยู่ตามชายหาดด้วยบางครั้งครับก็หลอนถึงขนาดมีเสียงโหยหวนด้วยนะแล้วไฟในโรงแรมเนี่ยบางทีมันก็กระพริบวูบวาบเองบางทีก็มีคนได้กลิ่นเขม่าวควันแบบรุนแรงก็มีครับ ที่น่าแปลกครับเพื่อนๆห้องที่หลอนที่สุดของโรงแรมนี้คือ3312ครับถ้าพูดถึงความน่ากลัวมันก็ควรจะเป็นยังไงครับก็จะปิดตายไปแบบโรงแรมแรกที่ผมเล่าให้ฟังใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าเปล่าเลยครับใครที่สนใจอยากจะไปพักห้องอี3312ห้องที่น่ากลัวนี้นะครับ สามารถเข้าพักได้ครับแต่ว่าราคาเรทราคาเนี่ยมันจะสูงเป็นพิเศษนะครับสำหรับใครที่ชอบอะไรที่ท้าทายเนาะก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปติดต่อได้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันห้อง3312มันไม่รู้ไปไหนแล้วครับ ยิ่งพูดไม่รู้ไปไหนยิ่งน่ากลัวเพราะอะไรครับเพื่อนๆเพราะโรงแรมนี้มันมีการรีโนเวทปรับปรุงขยายโรงแรมใหม่ครับความพีคก็คือห้อง3312มันก็จะถูกรีโนเวทแล้วก็หมุนไปจนไม่รู้กลายเป็นเลขอะไรแล้วดังนั้นมันก็เป็นเหมือนการเสี่ยงโชคนะครับใครที่เข้าไปพักก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะแจ็คพอตไปเจอห้องอดีตห้อง3312หรือเปล่าก็ใครที่ชอบวัดดวงแล้วก็ชอบเรื่องราวแบบนี้ก็สามารถที่จะไปวัดดวงด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องชวนพี่แฮมนะครับ เพราะว่าคงไม่กล้าไปแน่นอนก็จบกันไปแล้วครับกับเรื่องลึกลับลี้ลับกับตำนานนะครับใน ส่วนของโรงแรมผีสิง Nevada เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆน่ากลัวไหมครับอันนี้พี่แฮมก็อัดอยู่ตอน บ่ายโมงครึ่ง นะครับก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดีนะครับในการเล่าเรื่องผีเพราะว่ามันก็ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับก็แบบบรรยากาศดีๆนะครับยังมีแดดอยู่ก็ถือว่าเอามาปรับเปลี่ยนอารมณ์บ้างนะครับจากสถานการณ์ที่มันดูตึงเครียดเนาะผมก็หวังว่าไม่กี่สิบนาทีเนี้ยมันจะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มหรือว่าสร้างความขนลุกให้กับเพื่อนๆบ้างแต่ว่ามาปรับเปลี่ยนอารมณ์ครับเราอาจจะต้องหาโหมดหนึ่งเนาะหรือว่าช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมาเปลี่ยนเรื่องบ้างบางทีเราดูข่าวผมก็เป็นบางทีดูข่าวแล้วก็แบบเฮ้ยหดหู่มันดูสิ้นหวังท้อแท้สงสารประเทศเราสงสารคนไทยแต่ว่าหลายๆครั้งเราก็ต้องเบรกตัวเองครับต้องพักตัวเองบางทีมันก็ไปจมอยู่กับตรงนั้นมันก็อาจจะทำให้สภาพจิตใจเราแย่ผมก็ต้องสลับเนี่ยครับสลับมาเล่าเรื่องลี้ลับบ้างบางทีมันก็ได้หาข้อมูลอะไรพวกนี้ก็ทำให้เราแบบลืมเรื่องราวตรงนั้นไปเช่นเดียวกันกับเพื่อนๆครับพอเวลามาฟัง ช่องของพี่แฮมเองหรือว่าช่องของ Mission to Pluto ที่เป็น File Not Found หรือรายการอื่นๆครับผมอยากให้มันเป็นห้วงเวลาหนึ่งเนาะเป็นช่วงเวลาหนึ่งก็ได้ให้เราเนี่ยรู้สึก ผ่อนคลายแล้วก็หลุดออกจากความทุกข์ที่เรากำลังจมดิ่งลงไปอยู่ยังไงอยากเป็นกำลังใจทุกคนครับแล้วก็ขอให้ทุกคน ดูแลรักษาทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตใจให้ได้เนาะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนเดี๋ยวพี่แฮมก็ต้องกลับไปทำงานแล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวงานก็จะกองพเนินไปนะครับเพราะว่าแอบมาทำสิ่งที่ตัวเองรักอยู่ <laughs> สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ